สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สี่แปดสองนะครับมีพระสีสวยยี่สิบสามรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสามรายการนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองและยี่สิบสามนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับมีไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับก็ยังตามหาอยู่นะครับอยู่จังหวัดนครปฐมถ้าดูไลฟ์หรือว่าใครรู้จักติดต่อกลับผมด้วยนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สี่แปดสองเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับนี่ ด้านหลังมียันแบบนี้มีหลายหลวงพ่อนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วเลยนะครับ มีหลายหลวงพ่อนะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะครับ มีหลวงพ่อน้อยมีหลวงพ่ออยู่ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้นะครับเอาว่าไม่รู้ แน่ดีกว่านะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง จัดจ้านดีนะครับเป็นรายการที่สองนะครับนี่ ออกเหลืองๆนิดๆนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีค่าปวกนิดๆนะครับ แล้วก็มีตะกรุดอยู่ด้านหลังนะครับนี่ อาจจะมีหายไปดอกหนึ่งนะครับเป็นตะกรุดมีเนียมนะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ ด้านหลังเขียนว่าหลวงคุยนะครับ น่าจะเป็นคุยเพชรบูรณ์นะครับเป็นรายการที่สี่นะครับนี่ เนื้อผงนะครับรายการที่ห้า เป็นพระปกนะครับ ปก เป็นพระปกเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ นี่นะครับ อยู่ในซองนะครับได้มาแบบนี้นะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ หลังอูมนะครับเป็นประทุนนะครับเนื้อค่อนข้างออกไปลานนิดๆนะครับ ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับนี่นะครับเป็นรายการที่หกนะครับ เนื้อเก่าดีนะครับ รายการที่เจ็ด ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ มีคราบกุนะครับเนื้อออกขาวนิดๆนะครับนี่ มีคราบปวกคราบกุนะครับไม่ทราบที่ไหนอะไรยังไงนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ มีแปะทองอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังมียันนะครับ เอ๊ะไม่ใช่หลวงปู่ทวดหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ หลวงพ่อทวดครับใช่ครับหลวงพ่อทวดครับ กลัวผิดนะครับเพราะผมไม่ได้ดูได้มากระไรมียันนะครับเขียนว่าหลวงพ่อทวดนะครับ ไม่ทราบออกที่ไหนนะครับออกเป็นเนื้อว่านนะครับ รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อเขียนนะครับเป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ ออกเป็นเนื้อชินนะครับเป็นรูปหล่อนะครับนี่นะครับ รายการที่สิบ เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระขุนแผนนะครับ ลงผงตะไบทองนะครับ มียันหลังผมไม่ทราบที่นะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ตกคล้ายๆหลวงพ่อแดงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อนะครับ เนื้อผงนะครับด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะครับ ยังไม่ได้แกะจากกรอบนะครับเผื่อท่านใดชอบสนใจแกะให้ดูและถ่ายรูปให้นะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระเปิมเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระ หลวงปู่โตนะครับเป็นเหรียญพัดยศนะครับสภาพผ่านการใช้นิดๆนะครับ นี่นะครับ พัดยศนะครับปีหนึ่งหกนะครับนี่ เป็นเหรียญพัดยศนะครับ การที่สิบหกนะครับ รายการที่ เอ้ยรายการที่สิบสี่นะครับเหรียญพัดยศรายการที่สิบห้า เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับเหรียญ ออกเหรียญฝาบาทนะครับนี่นะครับ เชียงรายนะครับ เหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับรายการที่สิบห้านะครับ เขียนว่าหลวงพ่อเนรบุญชุ่มนะครับนี่ เหรียญฝาบาทนะครับรายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ อันนี้หน้านี้น่าจะออกวัดเอี่ยมนะครับเหรียญเสมานะครับหลังอาจารย์ทิมนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนี้นะครับนี่ คล้ายๆหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับออกวันอะไรผมลืมนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบแปด เป็นแหวนตะกร้อนะครับฝาบาทนะครับ เป็นแหวนฝาบาททองเหลืองตะกร้อนะครับเป็นแหวนตะกร้อนะครับ เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ วงค่อนข้างโตนะครับเดี๋ยวผมวัด ท้องวงให้เลยนะครับนี่ ขอบในนะครับ ประมาณสองมิลนะครับเอ้ยสองเซนนะครับนี่ ขอบในนะครับอยู่ที่สองเซนนะครับ ผู้ชายใส่ได้นะครับนี่ รายการที่สิบแปดนะครับแหวนตะกร้อนะครับรายการที่สิบเก้าเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อชินพิมพ์ปิดตาท้ายย่านนะครับ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นกิ่งนะครับผมไม่ทราบที่นะครับนี่ กิ่งหล่อโลหะทองเหลืองนะครับด้านหลังมียันนะครับแล้วก็มี แล้วก็มีโค้ดที่ก้นกิ่งเหมือนจะหลุดไปนะครับ ได้มาอย่างนี้นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ ครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นสิงห์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรคล้ายๆเนื้อผงหรือเนื้ออะไรสักอย่างนะครับนี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติก ความยาวของสิงห์อยู่ที่ประมาณเกือบนิ้วครึ่งนะครับตัวค่อนข้างโตนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ แต่ด้านในมีสีผึ้ง จะดูเป็นไม้หรือดูเป็นผงเบาๆนะครับไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับก็จะมีเทียนเลอะๆอยู่เขาเลี่ยมไปอย่างนี้เลยเลยดูไม่ออกนะครับ นี่นะครับความยาวของสิงห์อยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆเลยนะครับนี่ ค่อนข้างตัวโตนะครับนี่ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระโคนสมอนะครับ นี่นะครับพระโคนสมอนะครับ ลงบอลทองนะครับด้านหลังไม่ได้ลงนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ดินสองสีนะครับ พิมพ์ยืนนะครับถวายเนตรนะอย่างนี้นะน่าจะเป็นประจำวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสามก็เป็นรายการพิเศษสามร้อยบาทนะครับ เป็นพญานาคนะครับ เลี่ยมอยู่ในน้ำมันนะครับนี่น้ำมันยังมีอยู่เลยนะครับแล้วก็มี จีวรมีเศษอะไร ดอกไม้หรือว่าว่านอะไรสักอย่างนะครับ ค่อนข้างจะองค์โตเหมือนกันนะครับส่วนสูงที่ประมาณนิ้วเศษๆเหมือนกันนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นพญานาคทองเหลืองนะครับ เป็นรายการพิเศษนี่ก็สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบสามรายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ผมยังลงอยู่คลิปเดียวอยู่นะครับคลิปตีสี่อยู่คลิปเดียวนะครับ ช่วงบ่ายตอนนี้ยังไม่ได้ลงเพราะว่ายังติดธุระอยู่นะครับจะเกิดเปลี่ยนแปลงยังไงผมจะแจ้งให้อีกทีนะครับตอนนี้ผมลงคลิปตีสี่อยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ